ครับผม สวัสดีครับ วันนี้ก็กลับมาพบกับผมในคลิปดิบๆง่ายๆแต่ให้สาระ เรื่องหมาบางแก้วกับผม Mumnung Farm ครับ วันนี้ก็แม่มืดหน่อยบ้าง <laughs> อาจจะมืดหน่อยครับแสงไม่รู้พอไหม ก็ วันนี้มาอัดกันคลิปมืดๆเลยช่วงนี้ฝนตก พอฝนตกเลยไม่รู้จะ นั่นตอนไหนตอนกลางวันฝนมันตกพอตอนเย็นๆก็เลยนั่นก็เลย ลองดูแปลกๆดูบ้าง มันอาจจะไม่ชัดเจนหรือว่านั่นก็ไม่สวยงามก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผม <laughs> วันนี้ก็เรามาฟังกันต่อ ในเรื่องที่แล้วที่ผมพูดเรื่องของมรดกทางพันธุกรรมก็ ของชาติที่ว่าหมาบางแก้วเป็นมรดกทางพันธุกรรมเกี่ยวกับการ เรื่องของ AFCI คือเรื่องข่าวๆที่ว่าเขาร่วมกันมาตั้งแต่ ดั้งเดิมตั้งแต่ที่แรกว่าเขากลุ่มแต่ละกลุ่มเขาร่วมกันมายังไง ก็คือที่ผมบอกไปก็คือมันมีกลุ่มคนที่หลายคนผมไม่สามารถกล่าวถึงได้ก็มีหลักๆก็คือ เฮียไพโรจน์ที่ว่าประธานชมรมไทยบางแก้วนะเพราะว่าเขาร่วมชมรมไทยบางแก้วนี่เพื่อก่อตัว ก่อร่างขึ้นมาเพื่อทำให้มาบางแก้วเนี่ยมันถูกหลอกไอ้รับรองพันธุกรรม ไอ้รับรองพันธุกรรมจากเคซีว่าเป็นมาประจำชาติของบ้านเรา ก็พอกลุ่มนี้พอเรากลุ่มนี้ชมรมนี้เขาก็ขึ้นตรงกับสมาคมพัฒนาพันธุ์สุนัขแห่งประเทศไทยก็เหมือนจะส่งผ่านไปแล้วก็พอขึ้นไปที่พอชมรมนี้ขึ้นไปที่สมาคมแล้วพอมาบางแก้วมันถูกบรรจุที่สมาคมแล้วสมาคมเขาก็ดำเนินการต่อเพื่อทำมาตรฐานพันธุ์เพื่ออะไรเนี่ยเพื่อ ที่จะเอาไปส่งสู่ AKU อย่างที่ผมเล่าไป ในครั้งที่แล้ว นี่พออย่างที่ว่าที่ผมบอกพอเราเขาเอาไปส่งตรงนั้นแล้ว พอแล้วก็พอส่ง AKU เสร็จ AKU รับรองเสร็จเขาก็ดำเนินการต่อเพื่อจะส่งให้มันเป็นไปสู่ FCI ก็คือให้เป็นให้สมาพันธ์สุนัขโลกเนี่ย รับรอง ก็คือพอไปถึงสมาพันธ์สุนัขโลกเนี่ย ในปีที่เขามารับรองชั่วคราวเนี่ยคือมันก็จะมีกฎกติกา ดังนั้นในคลิปนี้ผมจะมาพูดว่าไอ้กฎกติกาของข้าวที่ ฝ่าจะไปถึงจุดนั้นเนี่ยเขาต้องทำอะไรบ้างยังไงบ้าง ก็ พอ ในการรวบรวมพันธุ์รวบรวมสายพันธุ์รวบรวมอะไรเนี่ย มันเป็นหน้าที่ ของสมาคมพัดเขาก็นั้นแล้วก็ตอนนั้นก็มีนาสันติกับ ครูธนาเนี่ยครูธนานี่จะเป็นแม่งานหลักเรานาสันติเป็นตัวขับเคลื่อนเป็นคนคอยหาข้อมูลคอยอะไรพวกเนี้ย แล้วก็มี พวกทำสไลด์ทำอะไรอันเนี้ยก็มีพี่สุริยาที่เป็นมือช่างกองช่างทำคลิปทำอะไรต่างๆเพื่อเป็นส่วนประกอบเพราะว่ามันรวมข้อมูลเยอะมาก เพราะว่าพังกับข้อมูลที่ผมเคยศึกษาคร่าวๆนะตอนนั้นเนี่ยที่ว่าการยืนเพื่อจดรับรองชั่วคราวเนี่ยคือมันต้องมีอย่างน้อยเนี่ย สายเลือดที่ไม่มาเนี่ยที่มีการสืบเนื่องมาสืบเชื้อเทาเสา เชื้อเทาเล่ากอมาตั้งแต่บรรพบุรุษมาเนี่ยอย่างน้อยต้องมีขั้น มันก็เยอะก็เอามาศึกษาเราต้องมีตัวตนจริงๆ สืบเชื้อสายได้อะไรใดเนี่ยก็มันมีสี่สายหลักก็คือไอ้ละสายแต่ละสายเนี่ยต้องไม่ใน3 generation 4 generation ต้องไม่มีบรรพบุรุษรวมกันก็มีเขากำหนดไว้4สายหลัก8สายรอง ซึ่งผมไม่แน่ใจว่าในแต่ละสายเนี่ยมันต้องมีมาอย่างน้อยกี่ตัว แต่ตอนนั้นก็เห็นครูแกบอกว่ากว่าจะทำได้ก็ หนักอยู่เพราะว่ามาเล่าที่จะหาข้อมูลได้อะไรใดเนี่ย มันไม่ได้มาก ในเมื่อก่อนเพราะว่ามาเนี่ยเลี้ยงเยอะแต่มาที่มันมีข้อมูลชัดเจนตรวจสอบได้เอาจริงจังเนี่ย มันมีไม่มาก พอมันมีไม่มากเนี่ยการทำข้อมูลการอะไรเนี่ยมันก็ค่อนข้างลำบากแล้วก็ พอทำข้อมูลในเมื่อเขาเอามาคร่าวๆแล้วก็เกิดการ มีการแก้ไข มาตรฐานแก้ไข wording บางตัว ในยุคนั้นก็มีก็ได้พอสเตตันจากคนเป็นแกเป็นกรรมการและเป็นเจ้าหน้าที่สมาคม พัฒนาไอ้จาก AFCI นั่นแหละเพราะว่าแกเป็นกรรมการกลางแล้วก็เป็นเหมือนแต่ว่าเป็นคนใหญ่ในเป็นกรรมการคนใหญ่แล้วก็มีความรู้ความสามารถในด้านการตัดสินแล้วแกมาชอบหมาบางแก้วแกก็มาช่วยกับ กลุ่มที่พิษณุโลกเขาสนิทกับกลุ่มพิษณุโลกแล้วก็มารวมกับพี่มารวมกับครูธนาเนี่ยเพื่อปรับปรุงมาตรฐานให้มันรองรับแล้วเขาก็มาเป็นคนคัดคนดูคนอะไรกับเจ้าหน้าที่ไหนลองไปดูภาพตอนปี53แล้วก็จะเห็นว่าเขา พี่ไอ้พอสแตตันนะเขาจะ เป็นคนคอยจัดแจงคอยดูคอยคือมันแต่ว่าเขามาช่วยนั่นแหละคนที่แรกคนไทยก็ขานกันอะไรกันแต่ว่าจริงๆแล้วในความเป็นจริงพอเวลามันผ่านไป แกชอบบางแก้วจริงๆทุกวันนี้แกก็ยังเลี้ยงบางแก้วแล้วก็พัฒนาบางแก้วเข้าสู่ประกวดในยุโรปนะอะไรที่ผมเห็นภาพอยู่ตลอดเนี่ย ก็ถือว่าแกชอบจริงๆแหละ ดังนั้นแกก็เลยมาขับเคลื่อนเพื่อให้หมาบางแก้วเนี่ยมันถูกให้มันเสร็จอะเหมือนได้ว่าให้ทำให้มันสำเร็จให้มันเป็นให้มันได้ขึ้นกับ ไอสมาพันธ์ไอFCI ตัวนี้เสีย ก็พอแกทำเมื่อปี53พอปี53ก็มีการจัดเรียบ ลำดับเรียบร้อยแล้ว ทำกันจนเขา รับรองชั่วคราวก็คือรับรองชั่วคราวโดยหลักของ FCI ก็คือจะดูพัฒนาการ ไปอีก10 ปีก็คือภายใน10 ปีเนี่ยดูอะไรบ้างก็ดูว่าไหนประเทศที่คุณแจ้งว่ามาตัวเนี่ยเกิดในแผ่นดินคุณ เป็นหมาประจำชาติเป็นหมาประจำถิ่นที่ถูกจดทะเบียนขึ้นทะเบียนว่าคุณจะรับรองเป็นสายพันธุ์ของประเทศคุณเนี่ย หนึ่งมีปริมาณเพิ่มขึ้นมากน้อยแค่ไหน สองมีการเคลื่อนไหวการประกวดการ ตอบรับในสนามในการแข่งขันเนี่ยตลอดไหมมีมาที่มาเป็นแชมป์มีมาที่มาได้ระดับโชว์ระดับอะไรเนี่ย มั่งไหมมีมั่งไหมอะไรเนี่ยก็มีการประเมินก็คือในการเคลื่อนไหวแล้วก็มีปริมาณ การเพิ่มปริมาณของประชากรมาในประเทศของคุณใน10 ปีเนี่ยมันมีปริมาณ ที่ว่าน่าเชื่อถือได้ไหมว่าเฮ้ยไอ้มาพันเนี่ยคุณไม่ได้แอบอ้างมาจากประเทศไหนคุณไม่ได้จดมันเป็นหมาของคุณจริงๆอะไรพวกเนี้ย ก็ไอจุดนี้ก็ที่ผมบอกว่ามันเลยทำให้มันได้หมาบางแก้วก็ยังโชคดีที่มันไม่ไปจดง่ายเหมือนสัตว์อื่นอย่างที่เราโดนจดลิขสิทธิ์ก็คือกฎของ AFCI เนี่ยมันค่อนข้างจะทำให้ในการจดสายพันธุ์จดสิทธิบัตรสายพันธุ์เนี่ย มันค่อนข้างยากนิดนึง ดังนั้นที่ผมเห็นในประเทศ ในภูมิภาคเหล่านี้ยังแต่ว่าในทวีปเหล่าเนี่ยมีเกาหลีใต้มีญี่ปุ่นที่ว่าลองมาพันในของเขาที่ว่าเขาโอเคแล้วเขาจะจดสิทธิบัตรของเขาเขาจะจด FCI รับรองเกาหลีใต้ก็มีเยอะญี่ปุ่นก็มีหลายสายพันธุ์อยู่ ดังนั้น พอเราทำเสร็จแล้วเนี่ย พอเราที่ผมว่ามันมีการประเมินในส่วนเนี่ยส่วนสำคัญหลักๆอยู่คือ ปริมาณการเลี้ยงที่มากขึ้นแค่ไหน บวกกับ การขับเคลื่อน ส่วนตัวผมเอง ก็มาดูส่วนใหญ่เนี่ยจะมาทำเรื่องของปริมาณเพราะว่า ในด้านการขับเคลื่อนด้านการประกวดอะไรเนี่ยก็ดันอยู่พักหนึ่งแต่ว่าเหมือนแต่ว่า ปัจจัยเราน้อยปัจจัยมันน้อยแล้วก็เราไปเองอะไรเองเนี่ยมันค่อนข้างใช้จ่ายสูงแล้วผมก็เลยเหมือนจะรับหน้าที่มาในด้านของการรณรงค์ในการช่วยกันผลักดันเรื่องของเอามาหาเราเนี่ย ไปจดทะเบียนแจ้งเกิดแจ้งคลอดแจ้งผสมแจ้งให้มันมีให้เรา run record กับสมาคมพัดเพื่อให้มันเป็นมาที่รับรองเพราะว่าไม่รู้ว่าคุณจะไปแจ้งที่ไหนอะแต่ว่า หมามันเกิดแต่ว่าใบมันออกที่ไหนก็แล้วแต่แต่ว่า เราไม่ได้ขึ้นก็ไม่มี record กับสมาคมอะ มันก็ไม่ได้อยู่ในเกณฑ์ที่เขาพิจารณา แล้วในเกณฑ์ที่เขาพิจารณาที่ผมบอกกับไอ้ record ของสมาคมก็คือไอ้ record ก็คือไอ้ที่ให้ผมบอกให้ไปขึ้นทะเบียนกับสมาคมพัดก็สมาคมพัดเขาก็เปิด ตั้งแต่ปี53เนี่ยสมาคมเปิดอยู่หลายครั้งมากเพื่อจะให้เราที่เจ้าของมาที่มีใบของชมรมสมาคมต่างๆหกที่อ่ะผมจำไม่ได้มีไทยบางแก้วชมรมที่พิษณุโลก2ชมรมชมรมที่เชียงใหม่ชมรมที่กรุงเทพอีกชมรมหนึ่ง ก็ไอ้พวกเนี้ยคือเขาเปิดให้สามารถไปขึ้นได้เลย ไปขึ้นเพื่อออกใบบางตัวก็ออกเป็นใบเต็มได้ บางตัวก็ออกเป็นใบ no record มาแล้วเพื่อหลันนั่นต่อหลันนั่นต่อแจ้งเกิดแจ้งผสมมันก็จะต่อไปมัน2-3 เจนมันก็จะเป็นใบเต็ม ก็คือให้มี record อยู่กับสมาคมอะแต่ผ่านเราน้อยมากเรา ปริมาณที่ มันไปจดกันเนี่ย ที่เราเอาไปขึ้นสมาคมเนี่ยลองเทียบอัตรากับมาที่มีอยู่ในประเทศทุกวันเนี่ย ผมว่าไม่ถึง 10% ซึ่งไอ้ตรงเนี้ยผมว่าบ้านเราไม่เข้าใจกันจริงๆมันก็เลยทำให้ปริมาณมาเนี่ย มันไม่น่าจะมากมันเลยไม่มาก เท่าที่ควร ก็คือ ถ้าเราเข้าใจกันมากกว่านี้เราไปช่วยกันมากกว่านี้เราเอาน้ำมาเราไปสู่สมาคมออกหลันกับสมาคมก็แจ้งเกิดแจ้งผสมแจ้งเกิดออกใบ pedigree ออกใบ register จากสมาคมมากกว่านี้ ผมว่าง่าย ลองสัก 50% ของมาแต่ละปีแต่ละปีช่วง10 ปีที่มาเนี่ยโอ้โหสบายเลยแต่ทุกวันเนี้ยผมว่ามันก็50-50ว่าก็หนักอยู่เหมือนกันก็คือผมก็ทำเต็มที่อย่างของผมเนี่ยมีลูกหมาออกมาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นในส่วนของผมเองในส่วนของในเครือข่ายในฟาร์มในส่วนของที่ผมดูแลกันอยู่เนี่ยคือพวกเนี่ยผมจะให้ออกจากสมาคมแทบทั้งหมดเลยว่าไม่ใช่แทบทั้งหมดพอผมจะบอกให้เราเปลืองนิดนึงแต่ว่าเราไปออกที่อื่นมันก็ราคาเดียวกันนั่นแหละแต่เราออกให้มันเป็นมาตรฐานให้มันเป็นสากล คือเป็นสากลยังไงก็คือ ถ้าคุณจะเอาหมาของคุณคุณบอกหมาของคุณสวย แล้วคุณเอาหมาของคุณจูงไปสนามประกวด ที่สมาคมเขารับรองหรืองานที่เป็นสากลเนี่ย ถ้า คุณไปยื่นใบ แล้วขอประกวดมาแล้วเขาไม่รับเนี่ยแสดงว่าใบของคุณนะปลอม ดังนั้นลองฟังคลิปนี้แล้วอ่ะ ลองไปศึกษาดูแล้วก็ไม่เชื่อก็ลองจุงไปมาคุณให้สวยยังไงอะแต่ว่าคุณถือใบที่เจ้าใบประจำตัวของมันมีเลขกูเลขคืออะไรนะผมไม่รู้เลยแล้วไปแย่ที่สมาคมคอเขาประกวด ถ้ามันประกวดไม่ได้แสดงว่าใบนั้นนะปลอม เอาอย่างนี้เอากันง่ายๆผมไม่ว่าไปไม่โทษใครแหละ ก็คือถ้าเป็นใบที่สามารถไองานวัดไม่เกี่ยวนะงานวัดงานสมาคมงานชมรมงานตามกฐินงานกาชาดอะไรเนี่ยไม่เกี่ยวแต่เอางานที่เป็นหลักสากลมางานที่สามารถออกซีซีสะสมแต้มเป็นไทยแลนด์แชมป์ได้อะไรเนี่ย เป็นงานสากลน่ะ ถ้าคุณเอาใบนั้นไปยืนแล้วเขาให้ประกวดแสดงว่าใบคุณ ถูกต้องถ้าว่าไปยืนประกวดแล้วใบมันไม่ใช่แสดงว่าปลอม ก็คือในหลักอันแรกก็คือวัดโดยปริมาณของม้าที่มันเพิ่มขึ้นดูอัตราส่วนเขาก็จะดูอัตรา การเพิ่มปริมาณของประชากรที่ผมบอกถ้าเราเข้าใจกันเราทำกันจริงๆอ่ะเราขึ้นจาก 50% ของม้าที่เลี้ยงทุกวันเนี้ยโอ้สบายมากเลยแต่ทุกวันเนี้ย 10% ถึงหรือเปล่าผมยังไม่รู้ผมยังไม่มั่นใจแต่สำหรับของผมอ่ะผมว่าช่วง10 ปีที่ผ่านมาเนี่ยมาที่นามสกุลหมุมหนึ่งอ่ะ ผมว่ามีไม่ต่ำกว่า500ผมบอกได้เลยว่าเลย500ในช่วงระยะเวลา10 ปีตั้งแต่ปี53ถึงตั้งแต่ปี53เนี่ยผมก็เอามาเนี่ยผมเอามาผมขึ้นกับที่สมาคมพัดทั้งหมดแล้วก็แจ้งเกิดแจ้งออกใบเพชรดีกรีที่นี่ทั้งหมด ก็ในฝ่ายที่ผมรับมาแล้วผมมาช่วยดูแลในด้านนี้แล้วก็ในช่วงแรกๆตั้งแต่ปี53ถึงปี57 58เนี่ย ก็ช่วงนั้นก็ประกวดอยู่พอสมควรก็ขับดันประกวดอยู่อะไรอยู่เพราะว่าตอนนั้นมันเรายังมีบุคลากรเดียวยังพอทำได้แต่พอบุคลากรมันลดลงหรือน้อยลงเราก็เลยมาทำด้านเพิ่มมันในด้านของการเลี้ยงมากขึ้นแล้วก็ตอนหลังมาทำลูกหมาเยอะด้วยก็เลยต้องลดด้านนั้น ส่วนไอ้ที่แย่ไอ้เรื่องของปริมาณเนี่ยก็คือการขับเคลื่อนด้านการประกวด เอาจริงๆในด้านการประกวดเนี่ยถ้าตอนหลัง ไม่มีกลุ่มคนเลี้ยงประกวดหนักประกวดอย่างกลุ่ม พี่โบอาจารย์โบที่เป็น handler พงที่อยู่บางปุที่อยู่ทางฉะเชิงเทราตอนแรกอยู่นครปฐมแล้วก็ย้ายไปอยู่ทางนู้นก็ที่ยังจุ้งหมาบางแก้วอยู่แล้วก็กลุ่มหลัก ที่ผสมมาเพื่อประกวดในรุ่นยุคหลังๆนอกจากงานโชกุน ก็จะมีกลุ่มของพี่เล็กเชียงใหม่ ของพี่เล็กเชียงใหม่ที่แล้วก็โดยมีพวกพี่โบหรือ ผมจะเรียกกันว่าอาจารย์ ก็มาเป็นคนขับเคลื่อนไอ้ผู้พวกเนี้ย ก็มาเป็นคนขับเคลื่อนมาเหมือนจะขับเคลื่อนแล้วพอกลุ่มนี้ แทบทุกสนามจะมีบางแก้ว ลงประกวดก็มีกลุ่มเนี้ยเป็นกลุ่มหลัก ที่ยังมีมาจุงอยู่บ้าง4ตัว5ตัว2ตัว3ตัวคือให้ในแต่ละงานในแต่ละในที่ก็จัดมีบางแก้ว ลงประกวดอยู่ตลอดก็ทำไม่ได้กลุ่มนี้นะผมบอกได้เลยว่า บางแก้วเราในด้านการขับเคลื่อนด้านประกวดเนี่ยผมบอกว่าแย่ แย่มาก อาจจะไม่ผ่านเลยด้วยซ้ำแล้วเนี่ยยังทุกวันเนี่ยก็คือพอประกวดยังทุกวันพอยังสมาคมก็ขับเคลื่อนยังอะไรเนี่ยยังข่าวที่แล้วเนี่ยยังงานอิมแพคมาปีที่แล้วเนี่ยสมาคมแกก็ผลักดันนะผมก็ว่าแกก็ผลักดันพยายามมีเงินรางวัลมีอะไรเนี่ย แต่ว่ามัน เหมือนแต่การตอบรับหรือว่าผมว่าเป็นความไม่เข้าใจมากกว่าแล้วก็ทุกวันนี้คือเราเน้นที่ การขายเพราะเรื่องการขายเราขายได้อะพอเราขายได้กูไม่ต้องไปประกวดแล้วกูไม่ประกวดกูขายได้กูไปประกวดเสียชื่อเปล่ากูไปแพ้กูก็ราคาตกอะไรแบบนี้คือเราไม่เข้าใจตรงนั้นคือการประกวดไม่ใช่การแพ้ชนะ การประกวดคือการเอาผลงานของที่เราสร้างขึ้นมาเนี่ยเอาไปนำเสนอให้คนก็เห็นเอาไปดูว่าเฮ้ยมาที่เราเอาไปทำยังไปทำ Thailand Champ เนี่ยเดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวผมจะมาพูดให้ฟังว่า Thailand Champ มันคืออะไรไปทำ Thailand Champ เพื่อให้มันมี record ของมาที่เฮ้ยมามันเกิดในบ้านคุณนะ แต่ว่าเฮ้ยเราไปดูแล้วโอ้ยแมงมาเป็น Thailand Champ มีอยู่โอ้โหนิดกระยุงมือดูไซบีเรียนดูปอมโอ้ยมาจากไหนโอ้โห record เข้า Thailand Champ เพียบแต่บางแก้วมีแบบโอ้โหไม่ก็คือไอ้ตำแหน่ง Thailand Champ มันระบุได้ว่า มาที่มาประกวดเพื่อไอ้ด้านในด้านคุณภาพที่ผ่านเนี่ยมันจะตรวจคุณภาพตรวจคุณภาพผ่านมีแค่ไหน เพราะงั้นเนี่ยเราก็ไม่ประกวดกันไม่เพราะไม่ประกวดกันการประกวดน้อยการขับเคลื่อนในสนามน้อย มันก็เลยที่ผมบอกอะไอ้บทบาทหน้าที่ตรงเนี้ยมันก็เลยทำให้เครดิตของความน่าเชื่อถือที่มันเป็นหมาของบ้านคุณที่คุณบอกเฮ้ยเนี่ยเป็นหมาของผมเนี่ยผมแต่พอเขามาเห็นโอ้โหหมาของบ้านคุณ <laughs> คุณไปเห็นในสนามประกวดมีอยู่2ตัวมีอยู่3ตัวมีงองแงงงองแงงเหมือนหมาตัวประกอบอ่ะ บางทีเดี๋ยวทุกวันนี้ชิบะเยอะฟ้า มันก็ที่ผมว่ามันก็นานน้อยใจที่ผมบอกผมลองในมุมในนามของผมก็ยังขอบคุณยาอาจารย์โบยังกลุ่มของไอ้ผงยังกลุ่มของไอ้นัทยังไอ้ของพี่เล็กเชียงใหม่ไอ้ฟู่เนี่ยที่เขายัง เอาหมามายังทำมาพัฒนาขึ้นมายังพี่โบนี่ยอมรับและสุดยอดก็คือยังทำมาได้ยัง ได้มันไม่ใหญ่แค่จบ Thailand Champ มันได้ถึงขนาด Best in Show ได้ถึงแกรนด์แชมป์อะไรเนี่ย มันทำให้ศักยภาพของหมาบางแก้วเราเพิ่มขึ้นแล้วหลังจากปี53เนี่ย สมาคมเขาก็ขัดตัวตลอดขัดตัวแทนของบางแก้วไปประกวดระดับโลกไปประกวดอะไรทั้งที่มันก็ยัง run record อะไรไม่ได้แต่ว่ามันถูกรับรองแล้วก็คือเป็นสายพันธุ์หนึ่งแต่ว่าเหมือนแต่ว่าประกวดเฉพาะก่อนเราก็จะได้แชมป์โลกในนามของ บางแก้วอะไรพวกเนี้ยยังไม่ได้ไปประกวดรวมมาเขายังชัดเจน ก็เหมือนเสริมก็เหมือนลองย้อนดูก็เหมือนร่างอานเมื่ออดีตที่ผมเข้ามาใหม่ๆตอนนั้นเขาก็ทำวันนี้แหละเขาก็ขัดไปแล้วก็ไปเป็นตัวแทนประเทศไทยไปแข่งที่แต่ ไม่ว่าจะเป็น Euro Dog Show World Dog Show อะไรพวกเนี้ยที่ทั้งกลุ่มของ AFCI เขาจัด ก็ทุกวันนี้บางแก้วก็นั่นแหละก็ยังได้กลุ่มพวกนี้แหละที่เขายังขับเคลื่อนอยู่รวมทั้งกลุ่มของบ้านโชกุนที่เขาก็มีทีมของเขาดึงหมาประกวดกันอยู่ตลอดนอกนั้นก็ มันน้อยก็ลองไม่มัน ยังมาก่อนเราจูงกันเราเป็น breeder เราไปจูงเองเราไปอะไรกันเองเนี่ยมันเยอะแต่ทุกวันเนี้ยคือผมไม่เข้าใจเหมือนกันว่า เพราะอะไรเพราะว่าอย่างผมเองเนี่ยผมบอกไว้เลยผมเวลาผมไม่ได้ถ้าผมมีเวลาหรือว่าผมพร้อมผมมีเวลาอะไรเนี่ยผมจะไปแต่ตลอดยังงานใหญ่ๆแต่ละปีเนี่ย งาน ปีนึงก็จะมีงานสองงานเนี่ยก็ ผมก็จะไป ผมมีเวลาผมก็จะไปตลอดก็คือ มันเหมือนแต่ว่าเราก็ต้องลดแต่ว่าที่ผมว่าลองเราช่วยกันขับเคลื่อนอ่ะสมมติปีนึงงานใหญ่ๆงานอิมแพคงานอะไรที่สมาคมเขาจัดใหญ่ๆเรามาช่วยกันไปมันก็ยังมีปริมาณก็ยังโอเคอะแต่ว่า ผมก็อยากให้อย่างน้อยอะเอาไว้ง่ายคอกันเลยอะ วันที่8พฤศจิกาเนี่ยที่สมาคมเขาจัดที่เอ็มแพคเพื่อจะหลวมไอ้ตรงเนี้ย ไปแสดงศักยภาพแสดง ให้เขาได้ทำ record ให้เห็นกันนิดนึงว่าเฮ้ยบางแก้วของเราเนี่ยมันมีเยอะจริงๆมันไม่ได้มีน้อย แล้วงานนี้สมาคมก็ทุ่มเลยก็ที่เขาก็ขัดมาเขาก็อะไรมาเพื่อที่ผมบอกคือเขาคัดมาเพื่อว่าเอามาถ้าคุณจิตประสาทคุณได้อะไรได้คุณเดินลงไปในสนามได้เขาให้ค่านั่นทันทีค่าน้ำมันทันทีตัวละ500เลยอะไม่ต้องเสียค่าสมัครด้วยก็คุณก็แจ้งนั่นแหละก็เอาง่ายๆเลย ทำมาของคุณใบของคุณแท้คุณสมัครได้เลยคุณสมัครได้ นักเลงเยอะวันนี้มือเริ่มหิวกัน ก็คือแต่ถ้าคุณไปประกวดคุณไปแย่เราประกวดไม่ได้ คุณไปแย่เราประกวดไม่ได้เขาไม่ให้สมัครไม่ได้ก็แสดงว่าใบของคุณน่ะปลอม ก็แสดงว่านั้นไปคิดไหมว่าที่ผมพูดนะ ว่าใบที่แท้จริงที่ว่าเขารับรองเป็นสากลน่ะเป็นแบบไหน ก็คือไอ้พวกเนี้ยที่ผมบอกอะ ขอร้องขอช่วยขอแรงช่วยกันนิดนึงอันนี้แหละมันจะเป็นบทสรุปแล้วว่าหมาบางแก้วที่เราภูมิใจแล้วอะไรเนี่ย เราเอาทำมาหากินอยู่ว่าไงทำมาหากินอยู่เนี่ย เราจะทำให้มันสำเร็จกันได้ไหมช่วยกันนิดนึงคนละตัวก็ยังดี เอามาแล้วมาขับเคลื่อนมาช่วยกันประกวดมาช่วยสร้างซีซั่นให้กันงาน หรือว่าไม่งั้นก็ถ้าว่าเรามาแล้วประกวดไม่ได้เอามันมาเที่ยว เอามาเที่ยวพามาเที่ยวให้มันรู้ว่าเฮ้ยงานเนี้ยบางแก้วไม่ว่าเขาไปถ่ายภาพถ่ายทำวิดีโอทำอะไรเนี่ยให้เขาเห็นว่าเฮ้ยบางแก้วมันเยอะนะแต่ว่าวันเนี้ยมาเที่ยวกันเยอะดิแต่ว่ามันมีภาพเยอะแต่ว่ามาที่ว่าพร้อมที่จะประกวดเนี่ย มันโดดเด่นฟ้าไอ้พวกนี้ยังสู้ไม่ได้อะไรแบบเนี้ยก็มันก็มีองค์ประกอบ ไม่มาประกวดก็มาเที่ยวกัน ให้แสดงศักยภาพของคนเลี้ยงบางแก้วกันนิดนึงผมของานเนี้ย ผมขอมันจะขอร้องเถอะบอกว่ามันช่วยกันนิดนึงมันเป็นนันสุดท้ายแล้ว อยากจะฝากไว้ให้ช่วยกันครับเพราะว่าลองวันนี้ละเราไม่ช่วยกันไม่มาในงานนี้ ผมไม่แน่ใจว่าเราจะได้มีโอกาส งานต่อไปอีกหรือเปล่าหรือว่าจะมีโอกาสได้หลันอีกเมื่อไหร่ ผมอยากให้เราทำกันให้เสร็จ เฮ้ย ผมอยากให้ทำกันให้เสร็จ ภายใน รอบเนี่ยที่เขาประกวดวันที่8พฤศจิกายนเนี่ยครับผม เริ่มวุ่นวายกันแล้ว ขอบคุณมากครับที่ติดตามเรามาเจอกันในคลิปหน้าครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ